สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีก หนึ่งวันนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง วรรณะออกเหลืองขมิ้นนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ท่านอาจารย์ตรียมประวายท่านได้กล่าวไว้ใน หนังสือ บันทึกพระสมเด็จเล่มแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ท่านได้บอกไว้ว่า วรรณะของสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จะเหมือน วรรณะของ สีฟักทอง สีมันปู สีเหลืองขมิ้น แตกลายไข่นกปรอด แตกลายงา แตกรากผักชี แตกงายราช้าง สีมะกอกสุก นะครับ หลากหลายวรรณะที่ท่านเอามาเปรียบเปรยกับสิ่งที่มันเหมือนธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาได้นำสององค์นี้มา วรรณะท่านจะออกเหมือนสีเหลืองขมิ้นนะครับ มีหลากหลายวรรณะสีที่แตกต่างกันไป ก็ ด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆสององค์นี้พ่อใหญ่มหายังไม่ได้ลงขมิ้นนะครับ ยัง คือองค์ไหนที่ท่านแตกหักชำรุดพอมีร่องรอยการ การสะกิดได้บ้างพ่อใหญ่มหาก็จะเอาขมิ้นลงนะครับ แต่ว่า สององค์นี้ท่านท่านยังไม่เห็นร่องรอยของการหลุดของมวลสาร พ่อใหญ่มหาก็ไม่กล้าสะกิดท่านนะครับ แต่ในใจ ในองค์ความรู้ในเนื้อหาสาระในความเก่าในสิ่งที่เป็นร่องรอยพอให้ศึกษาได้ในองค์พระเนี่ยพ่อใหญ่มหาเชื่อว่าเป็นพระแท้แน่นอนด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะมองเห็นต่างก็ได้นะครับ เพราะว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยท่านสร้างหลายคราวหลายวาระ ในพิธีมงคลในพิธีหลวงใน กิจกรรมที่เจ้าบุคคลสมเด็จท่านอยากจะช่วยบ้านช่วยเมืองในบางคราวบางโอกาสในยุคนั้นนะครับ ในยุคที่พวก ฮอลันดาพวกโปรตุเกสพวกฝรั่งเศสพวก สหราชอาณาจักร กำลังขยายแผ่อิทธิพล ล่าอาณานิคม ชาวเอเชียทางด้าน ทิศใต้ของเราเนี่ยเป็นเมืองขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหลมมาลายูพม่า ลาวเขมรเวียดนามต่างก็เป็นเมืองขึ้นกันไปแล้วก็แบ่งกันเลยนะครับเพื่อนๆทางด้านใต้ก็อังกฤษ ก็มาทางด้านทิศตะวัน ทิศตะวันออกก็เป็นพวกของฝรั่งเศสนะครับ มาทางด้านทิศเหนือก็มาพวก ฮอลันดา นะครับพวกโปรตุเกสนี่เห็นไหมครับล่าอาณานิคมของเอเชียเราเป็นเมืองขึ้น แต่สยามเราก็รอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ครับ ด้วยพุทธคุณนะครับในบางครั้งบางคราวสมเด็จพุทธาจารย์ท่านก็สร้างพระ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องปกป้องเขตแคว้นแดนสยามติดตัวให้แคล้วคลาดรอดปลอดภัย ก็เป็นที่ร่ำลือกันนะครับเพื่อนๆ ดังนั้น มีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าเป็นร้อยถึงสามร้อยบล็อกพิมพ์เลยทีเดียว แต่ละคราวก็ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆนะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยถือว่ามากนะครับ มากเลยทีเดียวล่ะ ดังนั้นก็อยู่ที่ตาตาเราแหละครับทีเนี้ย ตาเราถึงตาเราดีตาเรามองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเราก็จับจองมองหา นะครับ มองด้วยกฎวิทยาศาสตร์กฎแห่งความเป็นจริง ของวัตถุโบราณ นะครับ ถ้าเป็นพระยุคต้นก็ร้อยเจ็ดสิบปียุคกลางก็ร้อยหกสิบปียุคปลายก็ร้อยสี่สิบปีเนี่ยก็เป็นวัตถุโบราณชนิดหนึ่งแหละครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เพราะอายุเป็นร้อยปีดังนั้นต้องมีร่องรอยของการที่จะพิสูจน์ได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆนะครับด้วยความเคารพนะครับอย่างองค์ องค์แรกนี้นะครับเพื่อนๆนี่เหลือง เหลืองขมิ้นนะครับแต่ถ้าเป็นเหลืองฟักทองก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะอีกแบบหนึ่งเป็นเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ เราก็ดูพระอุระนี่ ผึ่งผายลักษณะขาทรงอกกระบอกเลยนะครับ เราเห็นหูรำไรพระพักเนี่ยเป็นเหมือน อ่าเรียกว่าเป็นเมล็ดพริกไทยนะครับเกศเนี้ยทะลุซุ้มองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูเรามองเห็นเป็น เส้น เรียกว่าเส้นผ้าทิพย์นะครับหรือเส้นนิสีธนะเรือนรางตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นโครงฝานเลยนะครับเนี่ยเป็นโครงฝานเลยนะครับฐานสิงห์เนี่ย เรามาดูด้านหลังกันนะครับองค์นี้ท่านเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยเพื่อนๆ เป็นไงครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังร่องหมากเลยนะครับหลังร่องกระดาน ด้านข้างก็ปีแยกนี่นะครับเพื่อนๆเราดูเราสังเกตขนาดนั้นนะครับ ด้านข้างนี่ปีแยกเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูองค์ ด้านหลังองค์ที่สององค์นี้บ้างนะครับเพื่อนๆนี่ด้านด้านข้างก็ปีแยกอย่างนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ด้านข้างปีแยก เนี่ยรอยรอยปูไต่นะครับเนี่ยรอยปูไต่รอยนอนด้น ขอบข้างในปีแยกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้ปีแยกแบบมโหฬารด้วยปีแยกแบบ คือเขาเกิดขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ เนื้อนี่นุ่มฉ่ำนะครับเพื่อนๆเนื้อนี่ฉ่ำเหมือนกับเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนี้นะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาเลยเอาเป็นองค์แฝดมาให้เราได้ดูกันนะครับ ดูแล้วเราก็พิจารณานะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับเป็น เป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ย เป็นพิมพ์ใหญ่ดูเกศเกศนี่จดที่ซุ้ม ด้านในซุ้มระฆังก็ม้วนหดเข้าไปเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูความงามของท่านเป็นไงครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามองเห็นนะครับ ทำให้เรามองเห็นความเป็นธรรมชาติขององค์พระ เดี๋ยวเราลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับท่านจะเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแม่เหล็กดูดติดแล้วจะเป็นพระแท้หรือไม่ได้เป็นพระแท้ตามที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้คอมเมนต์มานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณานะครับเพราะพระสมัยก่อนเนี่ย แร่ธาตุกายสิทธิ์ท่านท่านมีอยู่แล้วนะครับท่านบรรจุไว้ในองค์พระอยู่แล้วนะครับ พระเกจิอาจารย์สมัยก่อนท่าน ท่านสร้างพระด้วย จิตที่เป็นกุศลนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยโน้มเอียงมาพองามนะครับ โน้มเอียงมาพองาม ดูองค์ ต่อมานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามคือไม่ถึงกับกระโดดใส่อย่างเงี้ย ทำให้เราเกิดความสบายใจนะครับ คงไม่มีแม่เหล็กอยู่ข้างในหรอกครับคงไม่มีเหล็กหรืออะไรอยู่ข้างใน ตามที่บางท่านคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆเราก็มองออกนะครับดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ คือเราอย่าเอาจิตใจที่ละโมบโลภมากของคนในยุคเราเนี่ยไปเทียบกับคนสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างพระสมเด็จท่านก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือคือเป็นธรรมชาตินะครับไม่สกปรกนะครับ ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะเห็นไหมครับเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมครับ ทุกข้าง เดี๋ยวเราลองมาเข้าเครื่องขยายกำลังสูงนะครับแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆก็พิจารณานะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่มันอยู่ที่องค์ความรู้ของเรานะครับเพื่อนๆ อยู่ที่องค์ความรู้ของเรานะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็ ไม่ใช่ เซียนพระนะครับเพื่อนๆเป็นเพียงแค่ว่า ชื่นชอบนะครับอยากจะ สะสม เก็บหา มองหา แล้วก็ เช่าหานะครับ ใน ในส่วนที่ตัวเอง พอมีองค์ความรู้นะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เนื้อหาสาระกันนะครับ ว่าท่านเป็นแบบไหนนะครับเอาองค์หลังกระดานล่องกระดานก่อนนะครับ เพื่อนๆดูพระพักตร์นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยดูพระพักตร์นะครับ เราเห็นเม็ดพระธาตุไหมครับ เห็นเม็ดพระธาตุผุดขึ้นเห็นพระสอเรือนราง นะครับเห็นหูลำไรนะครับเนี่ย พระสอเรือนรางนะครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เกศเนี่ยเป็นลักษณะแทงทะลุซุ้มนะครับเพื่อนๆพระสมเด็จวัดระฆังใน ยุคปลายเนี่ยเราจะเห็นเกศเนี่ยพาดผ่านซุ้มระฆังไปนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เราเห็นชายจีวรนะครับ พาดมุมข้อศอกลงมาเลยนะครับชายจีวร เห็นไหมครับเพื่อนๆชายจีวรนะครับ เราจะเห็นฐานสิงห์นี่เป็นคมขวานเลยนะครับเนี่ย เห็นขาสิงห์ลำไรถูกต้องไหมครับเพื่อนๆนี่ขาสิงห์ลำไร นี่คมขวาน ฐานหมอนรองสิงห์ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนี่เม็ดพระธาตุนี่ผุดขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามองเนื้อนี่ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเห็นไหมครับเพื่อนๆเม็ดแดง เม็ดพระธาตุดูดูซอกแขนเป็นไงครับ ซอกแขนคือท่านจะไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับ จะไม่เรียบตึงถ้าเราดู เห็นไหมครับ ร่องรอยการยุบการม้วน เพื่อนๆเห็นเม็ดพระธาตุลอยเลยนะครับองค์เนี้ย เห็นไหมครับ นี่เรามาดูอีกองค์นะครับนี่เพื่อนๆดูอีกองค์นะครับ ที่เป็นองค์คู่แฝดกันนะครับเพื่อนๆดูดูซุ้มระฆังสิครับ ซุ้มระฆังด้านในในเนื้อในม้วนนะครับ ม้วนเข้าไปด้านใน นี่เม็ดแดงนะครับ เม็ดแดงเม็ดพระธาตุ ร่องรอยการปีแยก ฉ่ำนะครับเพื่อนๆฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ ดูหนึกนุ่มดูแล้วนวลตาเย็นตาดูลักษณะการแตกลายของท่านนะครับเพื่อนๆเหมือนเหมือนองค์นี้เป็นลักษณะแตกลายสังคโลกนะครับ นะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเป็นการแตกรากผักชีนะครับอย่างเงี้ย แต่พ่อใหญ่มหาว่า แตกรากผักชีเนี่ยน่าน่าจะน่าจะมีส่วนกว่าเพราะพ่อใหญ่มหามองว่าองค์แตกลายสังคโลกเนี่ย เนื้อเขานี่จะออกเป็นแบบกระเบื้องเคลือบนะครับพ่อใหญ่มหาเจอมาหลายองค์แล้วนะครับ เนื้อพระองค์ที่แตกลายสังคโลกเนี่ยเนื้อเขาจะขาว ขาวนะครับเหมือนกระเบื้องเคลือบนะครับ แต่ลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนการแตกรากผักชีออกนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่ เป็นลักษณะแตกรากผักชีถ้าแตกลายสังโลกก็จะไม่แตกลายใหญ่ขนาดนี้นะครับก็จะแตกเล็กๆตะข่าย ด้านหลังด้านหลังองค์นี้ไม่ไม่แตกนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับด้านหลังแปลกนะครับ ด้านหน้าแตกลายสังโลกด้านหลังเขาก็จะ ธรรมดานะครับ เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือรอยปูไต่นะครับ รอยหนอนด้นเห็นไหมครับ รอยปูไต่รอยหนอนด้นขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย ดูรอยปีแยกขอบข้างเขานะครับ เรามาดูอีก ด้านหลังนะครับด้านหลังอีกองค์นะครับหลังร่องกระดานหลังกาบหมากหลังเสี้ยนไม้หลังหวีเสนียดก็มีหลากหลายวันนะนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้เป็นหลัง หลังร่องกระดานนะครับนี่ เพื่อนๆดูรอยปีแยกของเขานะครับ อย่างเงี้ยคือโบราณท่านว่าปีแยกแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูเนื้อนี่เหลืองขมิ้นเลยนะครับ ด้านข้างปีแยกนะครับรอยปีแยก เห็นไหมครับนี่ปีแยก แต่ละส่วนแต่ละองค์ก็มีความงามที่ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูด้านข้างทั้งสององค์นะครับ หนาบางบ้างใหญ่บ้างก็เป็นของธรรมดานะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เท่ากัน ต่างคราวต่างวาระแต่ว่าลักษณะมวลสารมา โทนเดียวกันเลยนะครับ เพื่อนๆดูด้านด้านข้าง ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ คือเขา คือพระแท้ด้านข้างเขาก็จะ ดูแล้วเป็นระเบียบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูงามดูสวยงามนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราดูอีกข้างนะครับ ดูอีกข้าง เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เป็นไงครับเนี่ย เสมอกันเลยนะครับองค์นี้ ดูขอบข้างท่าน มาแต่จันไหมครับเพื่อนๆขอบข้างพระสมเด็จเขาก็จะมาประมาณนี้นะครับ ขอบข้างเหมือนกันวรรณะเหมือนกันสีผิวเหมือนกันรูปแบบการสร้างเหมือนกันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ คือไม่ไม่แตกต่างกันนะครับพระแท้เนี่ย ดูนะครับเนี่ย ความงาม เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุขึ้นเหมือนกันนะครับ เรามาดูขอบข้างด้านบนนะครับ เนี่ยคือมุมขอบข้างนะครับ มุมขอบข้างด้านบนนะครับเพื่อนๆเราดูนะครับ เห็นไหมครับ สององค์นี้เป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ ลักษณะที่คล้ายคลึงกัน สวยเหมือนกันนะครับนี่ มี ดินหลักเมืองด้วยนะครับนี่เพื่อนๆแล้วเรามาดูขอบข้างด้านด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ความงามของท่าน มหัศจรรย์จริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ